ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ติดตามดูคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำมาตลอดนะคะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้รับประทานอาหารเสร็จใหม่ๆนะคะ คุณแม่มีของสวยงาม ก็คือผ้าไหมมัดหมี่ของคุณแม่นั่นแหละค่ะ จะฝากพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านให้ดูนะคะ คุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ ค่ะคุณแม่จะไล่แต่สูงลงต่ำนะคะ เบอร์ยี่สิบราคาอยู่ที่หนึ่งพัน สี่ร้อยบาทนะคะ วันนี้ได้มาราคาหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ เบอร์ยี่สิบเป็นสีธรรมชาติค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สีธรรมชาตินะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนผืนนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เลือกค่ะ เขาจะมัดติดกันมาเป็นมัดสิบผืนนะคะ มัดละสิบผืนนะ คุณยายได้มาสองมัดวันนี้ค่ะ เป็นยี่สิบผืน ก็มาหยิบยกให้พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านได้ดูนะคะ เป็นผ้าสีธรรมชาตินะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะ สามตะกอนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ ราคานี้ไม่ได้คิดพร้อมราคาส่งนะคะ เป็นราคาส่งต่างหากนะคะ พี่น้องชาวไทยนะคะ คุณแม่บ้านทุกท่านที่ติดตามดูคุณยายอยู่นะคะ เป็นราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ไม่ได้พร้อมส่งนะคะ จะมีค่าส่งต่างหากนะคะ สามตะกอค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนเป็นสีธรรมชาติค่ะ เบอร์ยี่สิบนะคะ ค่ะ คุณตาจับภาพใกล้ๆหน่อย คุณตายื่นกล้องมา ค่ะ เก็บภาพรอท่านนะคะ ค่ะ เบอร์ยี่สิบค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ตามมาด้วยเบอร์สิบเก้าค่ะ เบอร์สิบเก้าเป็นสีเขียวนะคะ ลายทางด่วนนะคะ สีเขียวหัวเป็ดนะคะ ค่ะ สวยนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ รับประทานอาหารเสร็จๆใหม่ๆค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ ช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะ ติดตามก็ติดตามทางช่อง YouTube ของแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ ค่ะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ มองดูนะคะ ผืนไหนสวย ผืนไหนเหมาะสมกับท่านนะคะ ค่ะ ผืนไหนเหมาะสมกับท่านก็ขอให้ท่านจับตามองนะคะ ผืนนี้สวยคุณแม่รักค่ะ เก็บไว้ให้ด้วยค่ะ คุณแม่ก็ตอบลูกค้าไทม์ไลน์นะคะ เบอร์สิบเก้าไหม ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ขอผ่านนะคะ เบอร์สิบเก้าสีเขียวหัวเป็ดจ้า ตามมาด้วยเบอร์สิบแปดค่ะเบอร์สิบแปดเป็นลาย ช่องทางน้ำไหลนะคะรับผืนเดียวคุ้มค่านะพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะคุณตาขยับออกไปนิดนึงคุณตาขยับออกก่อน ค่ะพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ ค่ะลายนี้ก็เรียกว่าลายช่องทางน้ำไหลนะคะรับผืนเดียวคุ้มค่านะคะได้ทุกลายนะคะ สามตะกร้อค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะวันนี้ราคาก็สวยอยู่นะคะราคาเบานะคะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำขอฝากพี่น้องคลิปละผืนนะคะ ค่ะคุณแม่จะพูดแบบเร็วๆหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาก็ดึกเข้ามาทุกทีนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็จะให้คุณตาจับภาพ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะถ้าตัวไหนไหมบ้านทางพุ่งทางยืนคุณยายก็จะบอกนะคะคุณแม่บวรลักษณ์ก็จะบอกนะคะ เพราะว่าพวกนี้คุณยายไม่ได้เลือกค่ะ ถ้าพวกนี้จะไม่ได้เลือกนะคะเขาจะมัดไว้แล้วคุณแม่ก็หยิบยกขึ้นมาเห็นผืนไหนก็ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนคุณแม่ก็จะบอกพี่น้องชาวไทยคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ที่ผู้ติดตามชมคุณยายมาตลอดนะคะขอขอบพระคุณท่านมากค่ะ สามตะกอราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะลายช่องทางน้ำไหลค่ะ คุณตาเวลานี้คุณตา เดินเข้ามาหยิบภาพใกล้ๆจับภาพซูมภาพใกล้ๆ อ่ะคุณยายเออแบบนี้แหละขอผ่านนะคะ มันจะได้มองเห็นภาพไกล วันนี้คุณยายติดช่องทางน้ำไหลเข้ามาหลายผืนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะคุณแม่บ้านที่ชอบช่องทางน้ำไหลก็จับตามองนะคะใส่ออกบุญออกงานมีแต่คำว่าสวยนะคะ คุณตาก็หยิบเอากล้องลงข้างล่างเออ ค่ะมีแต่คำว่าสวยนะคะสวยทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนสดใสโดดเด่นแพรวๆค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน สี่ร้อย บาทนะคะ ลายช่องทางน้ำไหลค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้ค่ะคุณยายเก็บพับต่อท่านนะคะ ตาย่อมือลงเวลาภาพนี้ก็เอามือลงเอาลงเอามือลงเอากล้องลงเออ ฝึกการถ่ายทำนะคะมือกล้องก็ต้องฝึกการถ่ายทำฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ไม่ได้ฝึกนะคะ ฝึกทุกวันค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะสามตะกอนะคะ ช่างอ่าลายผืนนี้ก็ลาย ลายดาวล้อมเดือนค่ะ สีแดงเม็ดมะขามสดใสโดดเด่นแพรพราวนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ คุณแม่บ้านค่ะคุณรัศตรีไทยทุกท่านนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนค่ะจับตามองนะคะเหมาะสมกับท่านนะคะว่าผืนไหนเหมาะสมกับท่านท่านมองดูนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ให้พี่น้องค่ะมองดูค่ะว่าผืนไหนเหมาะสมกับท่านนะคะ แล้วก็ตอบคุณยายคุณยายทักมาค่ะคุณยายจะตอบลูกค้าไทม์ไลน์นะคะ ให้ทักถามเข้ามาไทม์ไลน์นะคะ add ไลน์เข้าหาคุณยายค่ะ เออแบบนี้เออเก่งแล้วเก่งแล้วเออจับมาใกล้ๆอืมให้พี่น้องได้ดูภาพใกล้ๆมันจะไม่มัวเออ อ่าเก่งแล้วคุณตาจับกล้องเก่งแล้ว ตามมาด้วยเบอร์สิบสี่ค่ะสีฟ้าใสนะคะสีฟ้านะไอ ฟ้าสวยนะคะฟ้าน้ำทะเลก็ใช่ค่ะออกฟ้าสวยนะคะฟ้าวันศุกร์นะคะ ค่ะสวยเป็นสีเรียบๆค่ะสีฟ้าวันศุกร์สวยมากค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะผ้าสามตะกอนะคะ คุณตาอย่ายกขึ้น อย่ายกเออยกใส่ตรงที่ลายผ้าไหมค่ะ เออ อ่ามือกล้องเริ่มเป็นแล้ว เออเวลานะก็ก็ไว้อย่างนั้นนะเออแล้วก็กลับมาหาคุณยาย ตามมาด้วยเบอร์สิบสามค่ะเบอร์สิบสามค่ะเป็นลายสวยนะคะ เหมือนเต่างับค่ะเหมือนเต่างับก็ใช่ค่ะแล้วก็ขอศิลามณีล้อมนะคะ ค่ะว่าแต่สวยนะคะพี่น้องชาวไทยคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะรู้แต่ว่าสวยจ้า คุณตาอย่ายืนมันสูงกว่าคุณยาย เออ เดี๋ยวจะหาเก้าอี้น้อยมาให้นั่งเก้าอี้เล็กๆตัวเล็กๆตัวน้อยๆตัวเตี้ยๆ ค่ะสวยนะคะ สีแดงเม็ดมะขามค่ะ สีแดงเม็ดมะขาม สีแดงข้างนะคะ ออกสีแดงข้างสามตะกอราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทขออภัยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจ้า งานสามตะกอนะคะ สวยทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนนะคะ ที่เหมาะสมกับท่านนะคะ ค่ะ กิ้งเข้ามาหาคุณยายได้ค่ะ คุณยายพับขอผ่านนะคะ ตามมาด้วยเบอร์สิบสองค่ะ เบอร์สิบสองติด อ่า เบอร์สิบสองบนนี้ก็สวยนะคะ ติดหน้านางค่ะ ก็แก้มัดออกมาก็เป็นติดหน้านางนะคะ ผืนนี้นะคะ เป็นหน้านางค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หน้านางคุณยายก็ไม่อัพนะคะ คุณยายก็ตรงไปตรงมาค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจ้า ผ้าสามตะกอนะคะ ผืนนี้ติดหน้านางนะคะ แต่เป็นสีออกโทนสีเขียว โทนสีธรรมชาติค่ะ อ่า สวยนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ อาจับภาพ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายค่ะ ผ้าสามตะกอนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ มัดหมี่ไหมมัดหมี่สามตะกอนะคะ ค่ะ ผืนนี้หน้านางนะคะ ลายสวยนะคะ ค่ะ ออกสีโทนสีสวยๆ เขียวขี้ม้าสวยมากค่ะ นี่จับกล้องใกล้ๆแบบนี้แหละ ภาพมันถึงไม่มัว ตามมาด้วยเบอร์สิบเอ็ดค่ะ เบอร์สิบเอ็ดก็สีม่วงนะคะ ม่วงสวยมากค่ะ ม่วงดอกรักค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ หยิบลงตามจับลงตาม เออ ค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ เป็นสีม่วงดอกรักค่ะ สวยมากค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้นะคะ ผืนไหนเหมาะสมกับท่านนะคะ ท่านจับตามองค่ะ เหมาะสมกับท่านค่ะ มีผ้าไหมไว้ในบ้านเยอะๆยิ่งดีนะ คุณแม่บ้าน เพราะว่าผ้าไหมมันเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานเราได้นะคะ ค่ะ ให้ลูกให้หลานคนละสองผืนสามผืนก็เป็นกำลังใจนะคะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ สวยค่ะ ตามมาด้วยเบอร์สิบค่ะ เบอร์สิบก็ ออกโทนสีเขียวนะคะ ออกเป็นโทนสีเขียวค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนก็บอกคุณยายได้นะคะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านหรือคุณแม่บ้านคุณและสตรีไทยทุกท่านนะคะ ค่ะจับตามองนะคะ อยากได้ผ้าไหมไปใส่ในงานกฐินสวยๆสักผืนนะคะ ค่ะมองดูนะคะ เวลาคุณยายรับผ้าไหมหลุดจำนำหยกยิบหยกไอขออภัยนะคะ ยกขึ้นนะคะ ค่ะ ยกขึ้นมันก็ผืนไหนเหมาะสมกับท่านท่านก็มองดูนะคะ แล้วก็ทักเข้ามาหาคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ เจ้าเก่าค่ะ รับประทานอาหารเสร็จใหม่ๆก็ได้เวลาก็ เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เจ้าเจ้าอยู่หน้า อยู่หน้าทีวีนี่แหละค่ะ คุณตาก็มือกล้องค่ะ มือกล้องก็เริ่มจะเป็นแล้วค่ะ เริ่มจะ รู้จักมุมกล้องแล้วค่ะ แต่ก่อนไม่ได้รู้จักมุมกล้องเลยค่ะ รู้แต่จับอย่างเดียว ภาพจะไปไหนจะแกว่งจะไกวก็ไม่รู้ค่ะ ค่ะ สวยนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ สีแดงนะคะ สดใสโดดเด่นแพรวๆค่ะ อย่ายกขึ้นสูง จับอยู่ที่ลายมัดหมี่ เออ ค่ะ สวยสดใสสดใสนะคะ ลายมัดหมี่แบบโบราณนะคะ ผืนนี้นะคะ แบบผ้าโบราณอยู่นะคะ ไม่สลับตับแต่งสีหลายสีนะคะ โทนสีเหลืองค่ะ เหลืองแดงอย่างเดียวนะคะ ค่ะ มัดแบบนี้คือการมัดแบบโบราณอยู่นะคะ ผืนใหญ่ดีด้วยค่ะ สวยนะคะ ลายเรียบๆเหมาะสำหรับ ผู้สูงวัยนะคะ เป็นของขวัญของฝากให้กับผู้สูงวัยก็สวยนะคะ สีแบบนี้นะคะ ลายเรียบๆนะคะ ลายเล็กๆนะคะ เออ งามมาก จับแบบนี้แหละ จับกล้อง เออ อ่า เวลาจับยกขึ้นสูงก็ถอยออกห่าง เออ นั่งพับเพียบจับอย่างนั้นเลย ตามมาด้วยเบอร์แปดค่ะ เบอร์แปดก็เป็นไหมบ้านนะคะ ดูแล้วเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ถ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนี้ จับขึ้นมันจะนิ่มมือนะคะ ค่ะ เป็นขี้ไหมเลยค่ะ มองเห็นเป็นรอยขี้ไหมเลยนะคะ สวยสดใสโดดเด่นแพรวๆนะคะ สวยมากค่ะ แต่ละผืนก็สวยแต่ละมุมแต่ละแง่ไปคนละแบบนะคะ ค่ะ ราคาเบานะคะ วันนี้ราคางามมากค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ มาจากหลุดจำนำนะคะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ กดติดตาม กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะ ยายพับรอท่านนะคะ คุณตาก็จับภาพไปทางนู้นด้วย เออ จับภาพไปทางไอ้ไอ้นู้น เออแขวนไม่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ของคุณยายน่ะ มาค่ะมาบัดนี้ นั่งลง เออนั่งลง ค่ะสวยนะคะมีแต่ผืนสวยๆค่ะ เบอร์เจ็ดก็สวยนะคะออกโทนสีเม็ดมะขามแก่ก็ใช่สีม่วงมังคุดแก่ก็ใช่ค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนมองดูนะคะพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ ผืนไหนเหมาะสมกับท่านนะคะบอกคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำได้ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะราคางามมากค่ะราคาสวยนะคะ ผ้าก็สวยนะคะผ้าสวยมากค่ะมาไหมมัดหมี่มีแต่ผืนสวยๆงามๆนะคะ คุณแม่บอลรับผ้าไหมหลุดจำนำนี้คนจังหวัดสุรินทร์นะคะบางทีลูกค้าก็ถามว่าแม่คนจังหวัดไหนนะคะ คุณแม่คนจังหวัดสุรินทร์แต่ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าผ้าไหมสุรินทร์นะคะคุณแม่คนสุรินทร์จ้า ผืนนี้ก็ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะสวยมากค่ะเป็นลายดอกพิกุลเล็กๆนะคะแดงนะคะ มัดแบบโบราณนะคะไม่มีสีเติมแต่งนะคะเป็นไหม มีแต่สีแบบสีธรรมชาติล้วนๆนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนจ้า สีแดงค่ะดอกพิกุลนะคะมัดหมี่ลายดอกพิกุลลายยัง เป็นลายโบราณอยู่นะคะ ค่ะสวยมากค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทราคางามมากค่ะผ้าสามตะกอค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายค่ะ อ่าภาพ เออ ภาพใกล้ๆแบบนี้แหละภาพมันจะได้ออกชัดเจน ค่ะผ้าผืนไหนไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนี้คุณยายจะบอกไปในในการวิธีหยิบยกขึ้นมาคุณยายจะบอกเลยนะคะ ผืนนี้ก็ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนเหมือนกันนะคะสีน้ำเงินสดนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะแต่คุณยายก็ไม่อัพนะคะราคาตรงไปตรงมาค่ะ แก้มัดออกเจอของสวยของงามก็ส่งให้กับพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านเป็นของสวยของงามนะคะ ค่ะราคางามมากค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจ้า ผ้าสามตะกอค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะเบอร์ห้าเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ลายสวยนะคะมัดแบบโบราณอยู่นะคะ ค่ะสวยทุกผืนนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้นะคะเบอร์ห้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนเหมือนกันนะคะ ค่ะเรียงกันมานี่มีแต่ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ แต่คุณแต่ราคาไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะจะ ราคาจะไม่ได้ขนาดนี้นะคะตอนนี้ผ้าหลุดจำนำค่ะ ตามมาด้วยเบอร์สี่เบอร์สี่ก็ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเป็นออกโทนสีกรมท่านะคะ เรื่องลายไม่ต้องห่วงค่ะลายชัดเจน สดใสโดดเด่นชัดเจนมากค่ะลายนี้นะคะ การทอก็ยังทอโบราณอยู่นะคะพันริมอยู่นะคะม้วนริมค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ดอกก็สวยลายก็เด่นนะคะเป็นสีกรมท่านะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทราคาสวยงามมากค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนนะคะแต่เรื่องลายนะคะสดใสโดดเด่นมากค่ะ ลายมากค่ะถือว่าลายมัดหมี่นี่ลายลายลายสวยนะคะ ค่ะลายชัดเจนมากค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะแบบทอพันริมอยู่นะคะผืนนี้เบอร์สี่นะคะ ค่ะถ้าชอบถ้ามักก็กิ้งเข้ามาหาคุณยายได้นะคะคุณแม่บ้านคุณรัสตรีไทยนะคะไปใส่ไปบุญกฐินเนี่ยงามมากค่ะ ตามมาด้วยเบอร์ค่ะเบอร์สองหรือเบอร์สามค่ะเบอร์สาม เบอร์สามนี่ก็ติดไหมบ้านทางพุ่งทางยืนอีกผืนนะคะ ค่ะสวยนะคะลายทางดอกด่วนนะคะออกสีเขียวยอดตองนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะจับขึ้นไหมบ้านนี้มันจะเป็นนิ่มค่ะนิ่มมือนะคะนิ่มมือแล้วก็มีขี้ไหมติดนะคะ ค่ะสวยสดใสค่ะงามมากค่ะเป็นสีเขียวยอดตองค่ะ จับภาพลงข้างล่างจับภาพที่มัดหมี่เออนะ เออเก่งแล้วจับภาพนี้นี่ เออเริ่มจะเป็นมือกล้องชำนาญแล้วนี่ เดี๋ยวจะมีคนติดต่อไปถ่ายเด้อถ้ามือกล้องชำนาญนี่ เออเดี๋ยวเป็นมือกล้องชำนาญแล้วมันให้ จับกล้องเก่งๆจบปริญญาปสามแล้วจับกล้องให้เก่งๆด้วย อ่าเบอร์สองค่ะสีชมพูนะคะ ชมพูแววหวานนะคะสีชมพูแววหวานก็เนื้อผ้าหนานะคะเนื้อผ้าหนาแน่นค่ะ สวยนะคะโดดเด่นสดใสแพรวๆค่ะ แต่ผืนนี้ถ้าคนตัวใหญ่หน่อยก็ มันจะไม่ถึงสองเมตรนะคะคุณยายดูเมตรเก้าสิบนะคะผ้าผืนนี้นะคะ แต่สีก็สดใสโดดเด่นแพรวๆสวยค่ะ ราคาสวยราคาวันนี้สวยนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าค่ะ รับประทานอาหารเสร็จนะคะตอนเย็นๆแรงๆก็ มายืนที่รี่อยู่นี่แหละแบบนี้แหละค่ะจับผ้าไหมยืนที่รี่ค่ะ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวไทยคุณแม่บ้านคุณสตรีไทยทุกท่านนะคะ ได้ดูได้ชมค่ะ เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมาค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนก็ เลือกมานะคะเหมาะสมกับท่านนะคะถ้าให้ท่านเลือกนะคะแล้วก็ ส่งมาทางไลน์แล้วก็ให้คุณยายแล้วคุณยายจะตอบทางไลน์นะคะ ค่ะคุณยายก็ มันจะ error แล้วค่ะการพูดผิดเพี้ยนตลอดขออภัยนะคะ ตามมาด้วยเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่งก็เป็นธรรมชาติอีกแล้วค่ะไอไอ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ยังทอแบบธรรมชาติอยู่นะคะคนเฒ่าคนแก่โบราณเรานะคะ ค่ะสวยนะคะเป็นเป็นลายแบบลายเก่าโบราณค่ะเหมือนผ้าเก่าเก็บนี่แหละค่ะลายเก่าลายโบราณผ้าเก่าเก็บเพราะว่า คนโบราณท่านทำท่านจะไม่ค่อยทำลายหลากมากสีนะคะ ส่วนมากท่านจะทำออกเป็นสีโดดๆนะคะ ค่ะสวยนะคะ เก็บพับรอท่านแม่บ้านนะคะ ค่ะมาผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาหาคุณยายค่ะ ลงข้างล่างค่ะ ค่ะที่มองเห็นคุณตาจับกล้องใส่อยู่นี้ค่ะเป็นผ้านี้นะคะ เป็นผ้าหน้านางค่ะชายคุยหน้านาง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะคุณตาจับกล้องมาฝั่งนี้ค่ะ เออเป็นผ้าหน้านางนะคะคุณยายไม่ได้หยิบยกนะคะถ้ามักถ้าชอบก็บอกคุณยายมาค่ะ เป็นผ้าชายคุยนะคะยกดอกลายพริกไทยนะคะ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เออมาถอยออกไปอีกมาบัดนี้มามาหายายบัดนี้ ถอยออกไป ค่ะขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ ท้ายนี้คุณยายขออวยพรให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองท่านค่ะสวัสดีค่ะ